สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนสออโต้คาร์วันนี้จัดตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ กับเจ้าตัว Nissan Terra นะครับ เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งอีกรุ่นหนึ่งนะที่น่าใช้งานมากๆนะเพราะว่าด้วยตัวปีรถครับได้ปีที่สูงขึ้น นะแล้วก็ตัวราคาที่ต่ำลง นะแล้วคันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ไมล์เจ็ดหมื่นแปดพัน Nissan Terra เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งที่ออปชั่นครบเครื่องมาก นะครับคันนี้ปี ยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด นะไมล์เจ็ดหมื่นแปดพันนะครับ เป็นรุ่น สองจุดสาม วี แอล นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สองจุดสาม วี แอล สี่คูณสี่ Diff Lock นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท พี่ได้รถครอบครัวที่มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน นะครับ กระจังหน้าเป็น gloss high black แล้วก็ชุดแต่งนะครับ ไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์เลนและคันนี้ครับ ไฟหน้าคู่นี้ปรับความสูงต่ำได้นะครับ จากคนขับซึ่งสะดวกสบาย อันนี้ผมเห็นด้วยนะ ควรมี นะ ควรมีเลยนะครับ ไม่ใช่รถยิ่งรถใหญ่ๆแบบนี้เวลาขับแล้วไฟมันสุไฟมันชอบไปส่องท้ายรถเขาส่องตาเขา นะครับ นะตัวรถดีไซน์คล้ายๆ Legender นะ คล้ายๆ Legender นะ นะคันนี้เป็นสีเทาเดิมป้ายแดงออกห้างมือเดียว นะครับ เห็นกลางคืนเนี่ยนึกว่า Legender เลย นะปียี่สิบเอ็ดราคาอยู่ที่ แปดสี่ห้า นะครับล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ Bridgestone Dueler นะครับ รวมถึงช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างเดิมโรงงานรถเนี่ยเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ารถคือแบรนด์นิสสัน นะครับแบรนด์นิสสันเป็นรถสัญชาติญี่ปุ่นนะดอกยางทุ่มท่วมนี่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาใต้กระจกมาให้ด้วย นะครับรถ body เนี่ยเนียนกริบนะมี blind spot มาให้อีกนะค่อนข้างคุ้มเห็นไหม มี blind spot มาให้นะแจ้งเตือนมุมอับสายตามาให้ นะครับ นะเออมันเป็นเครื่องตัวใหม่มันเป็นเครื่องตัวใหม่ ซึ่งเครื่องตัวนี้ดี นะครับ แล้วก็ยังได้ฝาท้ายไฟฟ้าไปด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ Nissan Terra สองจุดสาม วี แอล นะมีเซ็นเซอร์ถอยมา สี่ จุดโลโก้ วี แอล โลโก้ สี่คูณสี่ แล้วเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในก่อนด้วยกัน บันไดข้างเหมือนเดิมนะ มีให้อยู่แล้วนะ เพราะว่ารถมันเป็นคันใหญ่ นะครับ เมื่อเปิดเป็น keyless นะแผงประตูอารมณ์ก็จะคล้ายๆตัวนาวาร่า นะครับอ่าตัวตัวตัวเทอร่าเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเขาใกล้จะยกเลิกลายผลิตแล้วนะ นะครับ ราคามันเลยถูกลง เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นตัว Nissan X-Trail ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน Motor Expo ไป นะครับ คันนี้ก็เลยราคาประหยัดเลยนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนี่อันนี้เป็นที่ปรับความสูงต่ำไฟหน้า traction control เปิดฝาถัง เปิดฝาท้าย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริปแล้วก็ความสว่างหน้าเรือนไมล์ นะตรงนี้ นะค่อนข้างครบนะเรื่องการใช้งานตรงนี้ แล้วก็ตัวไฟหน้าเป็นอัตโนมัติ นะครับ แล้วพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ทั้งสองฝั่ง เนาะอันนี้เป็นล็อกความเร็ว เป็น <coughs> ล็อกความเร็ว นะครับ จอตรงนี้เป็น Navi นะครับเป็นจอ ที่แสดงผล เนแสดงกล้องนะครับ แล้วก็ตัว อ่าเนี่ย Nissan Connect อะไรต่างๆ ที่มันเชื่อมต่อสายอะไรได้ มันมีเนในตัวนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ นะครับค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็แอร์เป็นอัตโนมัติ ด้านล่างก็จะเป็นที่เข้าเกียร์ขับ สี่ two high four high four low รวมถึงตรงที่เป็นรูปล้ออันนี้คือ diff lock นะครับ อันนั้นช่วยชะลอลงทางลาดชันสุดสวิตช์อันสุดท้ายอันนู้นจะเป็นตัวเปิดปิดแอร์หลัง นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ที่ผมชอบนะครับ คือ เป็นสวิตช์นะที่เขาเอาไว้พับเบาะผู้โดยสารตอนสอง คือเราแบบไม่ต้องลงไปสมมติสมมุติว่า สมมุติว่าพี่เป็น driver หรือว่าเป็นเป็นใครก็แล้วแต่แหละ ที่ขึ้นขึ้นรถแล้วลงรถค่อนข้างลำบากนะอะไรมันมีปัญหาเกี่ยวกับขาอะไรพวกเนี้ย หรือว่า อะไรก็ตามนะ คือผมเห็นแค่แบรนด์เนี้ยแบรนด์เดียวนะที่มี คือสวิตช์สองฝั่งพับเบาะที่นั่งด้านหลังตรงนี้ โดยที่เราไม่ต้องลงจากรถ โดยที่เรายังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็มาพร้อมจอกลางด้วย มีแอร์บนหลังคายังไม่พอมีแอร์ตรงขาอีกนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น กระจกมองหลังที่มีกล้อง นะครับ ตัวนี้มันคือกล้องด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมจอดติดกำแพงไว้ นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยพี่ multi เนาะเลขไมล์เจ็ดหมื่นแปดพันนะครับสองร้อยหกสิบสามกิโล นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ยังไงก็คุ้ม ยังไงก็คุ้มเป็นเจ้าของได้ในราคา แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แปดสี่ห้า นะครับ พี่ดูตัวเบาะ ไม่ยับไม่ยุยี่เลย รถคือสวยเนียนนะ มีแอร์หลังเห็นปะมีแอร์ตรงนี้ แล้วก็มีแอร์บนหลังคาด้วย นะครับนะแปดสี่ห้า ผมว่าราคาประหยัดสุดแล้ว รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับสำหรับตัว Nissan Terra คันนี้ก็ได้เครื่องยนต์ใหม่ ได้ทุกอย่างใหม่หมด ได้ชุดแต่งด้วย ได้ชุดแต่งมาด้วย แล้วก็ฝาท้ายคันนี้เป็นไฟฟ้า ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า ซึ่งสะดวกสบายมาก สะดวกสบายมาก เวลามองเข้าไปจากด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าห้องโดยสารตรงหลังคาเนี่ยโปร่งมาก เขาจะไม่ได้ drop หลังคาเลยนะ drop ก็นิดเดียวที่เป็นเว้าๆแค่นั้น นะครับ มันจะดูโปร่ง กว่ารุ่นอื่นๆนะครับ นะแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายน็อตไม่มีแกะ นะครับ เดิมหมดทุกจุด เดิมหมดทุกจุด นะ พวกรอยเม็ดอาร์ครางน้ำทุกอย่างเนี่ยคือแบบสุดจัด นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วสนใจรถคันนี้นะครับ ถามว่าออกได้ไหมผมก็บอกเลยว่าออกได้ นะครับ ของเราเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ นะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ ในการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพ นะครับ ย้ำเลยว่าฟรีนะครับ แล้วก็ลูกค้าใช้เงินแค่จองล็อกรถไว้เท่านั้นพี่ แค่จองล็อกรถเป็นสิทธิ์ของท่านว่าท่านจะจัดไฟแนนซ์คันนี้แค่นั้นเอง เงินจองก็โอนเข้าบัญชีบริษัท ซึ่ง ยังไงก็คุ้ม ยังไงก็คุ้ม นะ Nissan Terra สองจุดสาม นะครับ เป็น วี แอล สี่คูณสี่ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมดีกว่า ผมเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับ จะได้รู้ว่าห้องเครื่องตัวใหม่เป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหน นะครับ เออเดี๋ยวหาที่เปิดแป๊บหนึ่งนี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปชมกันว่าหน้าตาห้องเครื่องเป็นยังไง นะเดี๋ยวมาชมกัน นะครับว่ารถจะสวยขนาดไหน สองจุดสาม วี แอล พี่ดูดิ เครื่องยนต์ตัวใหม่ มันเป็นเทอร์โบแปรผันอยู่แล้ว จริงๆ อันนี้มันเป็นเทอร์โบ วี ที เอส ดี ที ไอ เนาะ ดี ดี ที ไอ นะครับหัวน็อตนี่มีแกะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โครงสร้างแก้ม นะครับ เดิมหมด เดิมหมดทุกจุด นะครับ กับเจ้าตัว Nissan Terra คันนี้นะ ใครสนใจก็โทรเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ตรงมุมซ้ายนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ ฝากไว้ด้วยกับเจ้าตัว Nissan Terra คันนี้ครับ